สวัสดีค่ะ สาวสารคามเว้าสู่ฟังเด้อจ้า มื้อนี้สิพาทุกท่านมาสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อยู่บริเวณถนนวิทยุเขตพระราม 4 ค่ะ ตรงข้ามกับสวนลุมพินีด้านประตู 2 หอนาฬิกา จากป้ายที่อยู่ด้านหน้าประตูนะคะ แจ้งว่าเปิดให้สักการะได้ทุกวันค่ะ บ่เว้นวันหยุดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนฮอด 17 นาฬิกานะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นสำบายค่ะ มีลมพัดเรื่อยๆ ค่ะ มีแสงแดดแหน่อยู่ โดยรอบก็มีที่นั่งหินอ่อนนะคะ อยู่ทั่วบริเวณ ซึ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็คอยดูแลอยู่ค่ะ ถ้าบ่เข้าใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ค่ะ ค่ะ หลังจากสักการะแล้วก็มานั่งพักผ่อนได้เลยค่ะ ค่ะ โดยรอบก็ยังมีป้ายสรรพยาในตำราสมุนไพรไทยเนาะค่ะ บอกสรรพคุณสมุนไพรสามัญประจำบ้านหลายชนิดค่ะ ที่มีประโยชน์นะคะ ให้ความรู้ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ นี่เป็นบริเวณโดยรอบศาลนะคะ แล้วพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อจ้า ว่าสาวสารคามมีหยังสิมาเว้าสู่ฟังอีก ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ